สวัสดีครับ ร้าน i Love Service Mind นะครับ วันนี้ก็มีตัว MacbookAir ตัวปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าทำน้ำหกใส่บริเวณคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ คีย์บอร์ดกดไม่ได้ ใส่แพดไม่ได้นะครับ ก็สังเกตนะครับ ตอนบูตเครื่องรู้สึกว่าจะบูตค่อนข้างช้านะครับ เหมือนกับตรวจสอบอุปกรณ์ไม่เจอนะครับเนี่ย ปกติ MacbookAir ตัวนี้นะครับ บูตค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังค้างอยู่ที่บริเวณประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการ บูต โอ เอส อยู่นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องเปิดติดนะครับ เดี๋ยวรอ ซอฟต์แวร์แจ้งอาการอีกทีนึงนะครับ เป็นตัว MacbookAir นะครับ ตัวปี สองพันสิบแปด นะครับ ก่อนที่จะมีตัว เอ็ม วัน ขึ้นมานะครับ ยังใหม่อยู่เลยครับรุ่นนี้ รอบูต โอ เอส นะครับ เครื่องมีอาการผิดปกตินะครับ ลักษณะนี้สำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับ สำหรับเวอร์ชันใหม่ๆอาจจะมีการตรวจสอบอุปกรณ์นะครับ แต่เบื้องต้นอย่างน้อยๆเลยก็คือจอ ยังแสดงผลอยู่นะครับ บริเวณนี้ก็มีเมาส์ขึ้นมานะครับ โอเค คีย์บอร์ดกดไม่ได้นะครับ แล้วก็เคอร์เซอร์ เคอร์เซอร์เมาส์ ไม่ขยับเลยนะครับ เดี๋ยวจะต้องลองแกะเช็คดูเบื้องต้นครับผม ครับหลังจากที่แกะฝาหลังเครื่องมานะครับ ก็ มีบริเวณ น้ำเข้าชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่วัด โดนน้ำแล้วจะกลายเป็นสี แดงนะครับ สติกเกอร์เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ นี้ก็เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูกันนะครับว่า อะไรเสียบ้างนะครับ ครับก็ มีรอยโดนน้ำเยอะเลยนะครับ
ช่วงใกล้แบบฤดูการสอนด้วย ต้องต้องออกแล้วแต่ยังไม่ได้ออกตอนแรกเขาเลื่อนพอเลื่อนมาเดือนนี้ก็มาเจอโควิดพอดี
ครับหลังจากที่เปลี่ยนตัว สายแพรนะครับที่ช็อตนะครับ แล้วก็ trackpad นะครับอันนี้คือทำความสะอาดละนะครับ ก็คือเมาส์เลื่อนได้ปกตินะครับ อ่า trackpad เลื่อนได้ปกติ อ่าคีย์บอร์ดเลื่อนได้ปกตินะครับเดี๋ยวรบกวนขอรหัสครับ